ไม่จำเป็นต้องจบทางด้านศิลปะถึงจะมาเป็น personal colorist ได้นะคะ อย่างกรณีของคุณขวัญเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นทั้งภรรยาที่น่ารัก แต่ก็อยากจะมีอาชีพเสริมเนาะธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง วันนี้ก็เลยมาเรียนเป็นคอร์ส training เพื่อที่จะไปเปิดสตูค่ะ เริ่มแรกก็จะเป็นการเรียนเรื่องทฤษฎีวันแรก แล้วก็วันที่สองเราก็จะมีการมาฝึกปฏิบัตินะคะครูจะสอนแม้ว่ากระทั่งการสะบัดผ้า การวิเคราะห์ การเทียบสีระหว่างฤดู นี่นะคะ ลองให้ทำเองด้วย สอนว่าทาบยังไงนะคะ แล้วก็ลองให้ทาบ เพราะว่ามือใหม่ก็เนี่ยค่ะ จะจับผ้าไม่เป็น แล้วอีกอันนึงก็คือ ยังไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เราจะต้องดูตรงไหนเพื่อจะวิเคราะห์ว่าคนนี้มี best color เป็นสีอะไร มีฤดูอะไร ซึ่งตรงนี้ครูก็จะสอนเทคนิคให้ดูหมดเลยว่า อย่างดูตอนนี้นะคะ เวลาสะบัดผ้าไปแต่ละฤดูย่อยเนี่ย เราต้องสังเกตอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบ แล้วก็สรุปผลให้กับลูกค้าว่าเขาเป็นฤดูอะไร